ครับ วันนี้ครับ น้องบัวน้อยฟิชชิ่งครับ วันพุธที่ 14 ครับ ครับ เฮาก็จับหมูครับ จับหมูส่งครับ จับหมูส่งโดนๆ ครับ ป๋าปลาอ้วนสิมาครับ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับว่าของเฮาครับ เฮ็ดหยังแหน่ครับ ครับ ของเฮาเฮ็ดมีหยังแหน่ครับ บ่แม่นแต่เฮ็ดแต่บ่อปลาเด้อครับ นี่ครับ หมูน้อยมื้อนี้ครับ เฮาจับส่งครับ โดนๆ ครับ ป๋าปลาอ้วนสิได้เข้าเบิ่งฟาร์มครับ บ่เข้าดูเด้อครับ เดี๋ยวลูกน้องมันสิตื่นเต้นครับ มันสิตื่นเต้นนี่ครับ โดนๆ ครับ เข้าเทื่อนึงครับ ส่วนมากก็เบิ่งแต่ตัวเลขครับ ส่วนมากเบิ่งตัวเลขนี่ครับ มื้อนี้วันที่ 14 วันพุธครับ ครับ วันพุธที่ 14 เฮาก็จับหมู จับหมูส่งฟาร์มหมูขุนเพิ่นครับ ครับ จับหมูส่งฟาร์มหมูขุน สำหรับพี่น้องที่จองแมท 50,000 หางลากดินครับ 50,000 หางลากดิน 50,000 สามหัวครับ ตอนนี้ก็เริ่มยืนยันเข้ามาแล้วครับ เริ่มยืนยันเข้ามาแล้วครับ นี่ครับ รถของเฮาครับ รถติดแอร์มาแล้วครับ ยังฝนสิตกบ่มีอุปสรรคครับ บ่มีอุปสรรคสำหรับการขนครับ สำหรับการขนครับ ผมสิพาพี่น้องเข้าชมเล้าคอกจักหน่อยหนึ่งครับ ครับ มื้อวานนี้ครับ มื้อวานนี้เฮาลากปลานิลตันหนึ่งครับ นี่ครับ เล้าคอก เอาไป นี่ ลูกน้องตื่นแต่เช้ามันเลยบ่ได้แต่งชุดครับ นี่ครับ อันนี้เล้าคอกเด้อครับ เล้าคอกครับ อยู่ฝั่งพุ้นบ่ทันจับมาครับ ไอ้อ้วนก็ไปมีความสุขกับบ่อตกปลา <laughs> ครับแอร์ทั้งนั้นทั้งนี้ครับ เน้นความซื่อสัตย์อยู่แล้ว บ่เอารัดเอาเปรียบผู้ใดครับ บ่เอารัดเอาเปรียบผู้ใดครับเฮ็ดพอได้มันจังได้ครับ อยากให้มันรวยขึ้นมือหนึ่งมือเดียว มันเป็นไปบ่ได้หรอกครับ ต้องสร้างสรรค์มาโดนๆครับ นี่ครับเราค้อนแล้วครับ เอาสิพาพี่น้อง รถก็รถรีบนะครับผม ใส่รีบ ครับ ครับ ไล่หมูด้วยนี่เสียงไล่หมู กรีดเหล็กไล่ กรีดเหล็กไล่ครับ ทันสมัยขนาดครับ ไล่เขาเลย ใส่แบบระบบรถรีบ ครับ ก็ครบ 100ครับครบ100ตัวเอาขึ้นเทื่อนึงครับครบ100ตัวเอาขึ้น ไปในรถเทื่อนึงครับ ครับ หลังจากนั้น ปล่อยรีบลงมาครับ ปล่อยรีบลงมา เพื่อจะมารับ ชุดต่อไปนะครับ ครับ หลังจากจับหมู ครับหลังจากจับหมูส่งแล้วครับมื้อนี้ครับ ลูกน้องรับงานหนัก ลากปลาอีกตันหนึ่ง ครับส่งเชียงยืนครับ ครับปลานิลมันเป็นเทศกาล บุญ นี่ยังล่ะ บุญ ครับ ปลาก็กำลังขายดีครับปลากำลังขายดี เอาครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเรา ผสมครับเรายืน นี่ครับ เราผสม อันนี้พ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์ นี่ครับเรายืน ผสมแล้วออกนอน ครับ นี่ครับ มีสามแถวครับ มีสามแถวทั้งที่อยากมืดจักหน่อย ครับทั้งพี่อยากมืดจักหน่อย ครับนี่ ครับช่วงเช้าบ่ทันให้อาหารครับเพราะว่ามื้อนี้จับหมู ตามปกติสิให้อาหารประมาณ ครับ6 โมง 6 โมงกว่า หา7 โมงครับ เป็นแถวที่สอง ครับ เอาพาพี่น้อง ครับมาเบิ่งครับมาเบิ่ง ว่าเฮาเฮ็ดอิหยังแหน่ หลังจากนี้เฮาก็สิไป ครับ ไปลากปลานิล ครับ ครับนี่ครับ คอกอาหารเฮาครับ ที่เก็บอาหารของเฮา ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย มีฝ้าเพดานพร้อม ครับ ของเฮา ได้มาตรฐานฟาร์มครับ มื้อนี้ลูกน้องสิรับงานหนักจักหน่อยครับมื้อนี้ลูกน้อง ครับหลังจาก จับหมู แล้วครับหลังจากจับหมูแล้ว เฮาสิไปลากปลาต่อเลยครับ ครับ โอเคครับให้พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่ง ความเป็นอยู่ ของปลาประอ้วนครับขอบคุณหลายๆครับ